สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องสุขุสุคนนะครับผมมาพ้อกับบ่าวแดงคือเก่าครับพี่น้องครับเมนูแซ่บๆคือเก่ามาพี่น้องมาได้กระปูนะครับโอ้ยพี่น้องบางคนเพิ่นว่าบ่าวแดงเห็ดคือบ่เห็ดมันสุกแน่เพิ่นว่าเห็ดสุกแล้วค่อยเอามากินเพิ่นว่ากระปูน้อยนะครับจริงๆมันสดๆเลยนะครับแต่ว่า ผมต้มผมต้มเอานะครับพอเขาต้มแล้วอ่า สิมีขาขามันอยากรุดเพราะว่ามันเป็นกระปูน้อยนะครับผมแต่ว่าผมบอกเลยว่าสดๆเลยนะครับอ่ะมื้อนี้เอาใจคนที่เพิ่นกินสุกนะครับผมกินดิบกะ ได้กินแล้วนะพี่น้องนะ ตำมักถั่วมื้อนี้ครับนึ่งข้าวเหนียวฮ้อนๆโอ้โห <laughs> ตำมักถั่วเป็นอย่างผมคือ มักตำกินเองพี่น้องผมสิให้พี่น้องเบิ่งนะครับ มันสิเป็นแบบนี้เวลาเขาตำเองนะครับมันสิแตกมันสิแตกแต่คันเขาให้ร้านเพิ่นตำเนี่ย มันบ่แตกครับเพราะมันบ่แตกผมผมมีความรู้สึกว่าเครื่องมันมันเข้าบ่ถึงมักถั่วนะครับพี่น้องผมก็เลยซื้อมักถั่วแล้วผมก็มาตำเองมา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 พี่น้องโอ้หิวข้าวแล้ว <laughs> แซ่บๆกับบ่าวแดงโลด อืม อืม ซุปก็แซ่บครับ อืม อืม กินเบิดโตคือเก่าครับอ่อนคือเก่า อืม อืม ตำถั่วเนี่ยข้าไปได้พี่น้อง อืม ผักสะแงะพี่น้องเบิ่งนะผมจะให้พี่น้องเบิ่งว่ามันคือกันอยู่บ่บ้านผมห้องผักสะแงะ พี่น้องหลายคนถามมาว่ามันเป็นผักอีหยังผักสะแงะผมก็บ่รู้นะครับพี่น้องสังเกตเบิ่งใบมันครับนี่เป็นใบแบบนี้ นะครับพี่น้องอาจจะเรียกบ่คือกันนั่นแหละผมว่า อืม มันมีความหอม เพิ่นสินิยมเอาไปแกงใส่หน่อไม้แทนผักสะแงงนาครับผักอันนี้นะ อืม อืม ผัก ซุปก็แซ่บ อืม อืม ดอกกระเจียวก็ยังหอมคือเก่าครับ หลายมื้อแล้วกับผมแช่ตู้เย็นไว้ อืม เพิ่นมักเอาไปใส่แกงหน่อไม้พี่น้อง เป็นยังผมคือว่าแซ่บเพิ่นจะมีกลิ่นของเพิ่นเลยครับ มีกลิ่นของผักอันนี้โดยตรงแล้วมันสิตัดกันครับ อำลำเลยมึงดินไหม เข้าท่าครับ นัวครับ น้ำตำบักถั่ว อ่อนครับ ผมจะฮักให้พี่น้องมึง ผมว่าอ่อน อ่อนแห้งอู้แซ่บครับ ตำเองไม่ค่อยแซ่บพี่น้องเอ้ย มันได้รสชาติที่เขาต้องการครับ หอมแซ่บดีดอกกระเจียวสดนะครับ พี่น้องลองมึง แต่ว่าซุกเนี่ย ความมันนี่สิบ่มันซ้ำสดนะครับกระปู แต่ความกรอบยังมี แซ่บคนละแบบ ต้องให้เผ็ดๆหน่อยอย่างน้อยนะครับพี่น้อง ขึ้นซื้อว่าตำนี่ผมบอกเลยว่าต้องเผ็ด เผ็ดไผ่เผ็ดมันนะครับพี่น้อง บ่าวแดงหมายถึงว่า บางคนกินมาพริก ห้าหน่วยกับเผ็ดก็คือเผ็ดเจ้าของนะครับ บางคนห้าหน่วยบ่เผ็ดสิบหน่วยจังเผ็ด บางคนหน่วยเดียวกับเผ็ดก็คือแซ่บแล้ว ให้มันเผ็ดเจ้าของนะครับ คักไปอีกแบบเด้พี่น้องเลย ตำถั่วกับกระปูน้อย สดๆ ปลาดู โอ้คัก แซ่บแซ่บพี่น้องเลย โอ้แซ่บดี ใส่กระบึกลีนไม้เข้าไปแห้งเพชรมาเนี่ย เผ็ดแล้วก็ซีดได้ป่ะนี่ครับ ต้องมีการซีดได้ขันเผ็ดแล้วล่ะ ปลาตัว ตอนแรกยังบ่เผ็ดปานใดครับ ผมว่า มักลิ้นไหม้นี่แหละพี่น้องพาเผ็ด มักลิ้นไหม้เนี่ย จริงๆเนี่ยเผ็ดนะครับ ฮ้อนเผ็ด ตัวนี้แหละ ตัวเผ็ดเลยครับผมจะบอกเลย โอ้ยคัก ทำมาแซ่บบ่แซ่บ กินกับแซ่บขม ขมสิออกขมเผ็ดเผ็ดแต่ว่ามันโมเมนต์เผ็ดแบบนั้นนะครับมันฉีค่อยๆซึมซึมซึมความเผ็ดไปเรื่อยๆนะพี่น้องอะ สำหรับคลิปนี้กับพี่น้อง อยากเห็นบ่าวแดง กินกระปูแบบซุกแน่เพิ่นว่าเฮ็ดให้มันสุกก่อนแล้วค่อยมากินได้บ่พี่น้องเพิ่นว่าเอ้า คลิปนี้ จัดให้พี่ให้น้องสำหรับคนที่เพิ่นบ่กินดิบนะครับผมกะ มาแซ่บๆนำกันนะครับพี่น้องอะ กะขอบคุณนะครับผมบ่าวแดงก็ต้องขอขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผมขอบคุณพี่น้องทุกคนที่ ให้กำลังใจบ่าวแดงมาโดยตลอดนะครับพี่น้องคลิปนี้ครับ เอาเมนูตำถั่ว แบบบ้านๆนะครับผมครับ ผมต้มนะครับผมต้มอีปูใส่น้ำปลาร้านะครับผมแต่ว่าผมไม่ได้เอาน้ำปลาร้ามาผมเอาแต่ อีปูมามันสีนัวเลยครับอ่ะ ก็เอาเมนูแซ่บๆนี่แหละมาฝากพี่ตอนน้องนะครับผม คลิปนี้บ่าวแดงก็ ฝากพี่ฝากน้องนะครับผมกดไลค์กดแชร์นะครับพี่น้องกดติดตาม แค่นี้ก็ถือว่าเป็นกำลังใจที่ดีที่สุดแล้วนะครับผมสำหรับบ่าวแดงคลิปหน้าพบพ้อกันใหม่นะครับพี่น้องคลิปนี้ลาพี่ลาน้อง ไปเพียงสำนี้ก่อนครับผมขอให้พี่น้องสุขภาพแข็งแรงสุขุสุขคนนะครับพี่น้องนอนรับก็ให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ให้ได้เงินแสนนะครับพี่น้องแบมือก็ได้แก้วมณีโชตินะครับผมโทษให้ก็จะได้มาผ่านลาพี่ลาน้องไปเพียงสำนี้ก่อนครับผมสวัสดีครับ